สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกับ Khawnorkna Netherlands เช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ข้าวนอกนา ลงมาข้างล่าง จากบ้านแล้วค่ะมาเดิน มาเดินอากาศสดหน่อยนึงไปดูกันข้างหลังอพาร์ตเมนต์ Khawnorkna ค่ะพี่น้องมันเป็นน้ำแข็ง ตอนนี้ก็ ก็สิบโมงเอ่อสิบโมงครึ่งเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ เดินอากาศสดหน่อยนึงค่ะพี่น้อง เอ่อยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands นะคะพี่น้อง ทางฝั่งไทย ฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องทั่วโลกเลยค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ไปค่ะ เราไปดูกันค่ะพี่น้องเราไปดู หลังบ้าน Khawnorkna เห็นมันเป็นน้ำแข็ง มันเย็นค่ะ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณที่เนเธอร์แลนด์นะคะ พี่น้องช่วงนี้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาค่ะพี่น้องค่ะแต่ ช่วงนี้ที่เนเธอร์แลนด์ Khawnorkna ต้องใส่หมวกใส่ถุงมือค่ะพี่น้องใส่ถุงมือหมดเลยค่ะ มันเย็นมากๆค่ะพี่น้องค่ะเราเดินไปดูกันค่ะ เห็นไหมคะพี่น้องจริงเลยค่ะ คลองที่หลังบ้าน Khawnorkna ค่ะพี่น้อง ผิวเอ่อผิวน้ำผิวข้างบนเป็นน้ำแข็งค่ะ เห็นไหมนกมันมายืนกันอยู่บนน้ำแข็งค่ะพี่น้อง นกนี้มันไม่ตายนะเวลามันหนาวนะพี่น้องเนาะ ดูสิคะเป็นน้ำแข็งก็เมื่อคืนน่ะ กลางคืนลบสี่ลบห้าองศาค่ะพี่น้องค่ะ อืม Khawnorkna ลืมบอกไปว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดค่ะพี่น้อง โอ้ยลมโกรยโกรยเลย เย็นเย็นมันเจอที่หน้า Khawnorkna ค่ะพี่น้อง Khawnorkna มายืนคุยอยู่นกมันก็บินไป หันรอบๆให้ดูนะ นะคะ เนี่ย ผิวน้ำเป็นน้ำแข็งอยู่ตรงนั้น กลางคืนมันเย็น ตอนกลางวันก็ไม่ละลายค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันหนาว นี่แหละค่ะพี่น้องนี่มีระเบียงเดินออกไปแต่มีแต่นกมายืนขี้นกทั้งนั้นค่ะ เดินออกไปไม่ได้ค่ะพี่น้อง หมุนไปนะ หมุนไปรอบๆนะ เห็นไหม Khawnorkna มายืนอยู่ หมุนไปบ้าน Khawnorkna นะพี่น้อง หมุนไปบ้าน Khawnorkna นะ ไม่ไกลก็ประมาณ ประมาณสองร้อยเมตรค่ะพี่น้องนู่นไงบ้าน Khawnorkna น่ะนะอพาร์ตเมนต์น่ะ ห้องรับแขก ห้องรับแขกก็อยู่ แล้วก็จะมอง มองมาก็เห็นน้ำอย่างนี้เลยค่ะ พี่น้องค่ะบ้าน Khawnorkna มองมาก็เห็นคลองอย่างนี้เลยค่ะ เวลาเดินแล้วกล้องมันสั่นนะพี่น้องนู่นบ้าน Khawnorkna เห็นไหม ที่วาง อันอันไหนอะ ที่วางไอ้นั่นอยู่สองอันอะต่างดอกไม้นั่นแหละ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละวางถังดอกไม้ นี่ถังดอกไม้สี สีหิตหิตนั่นน่ะ ถังปลูกผักข้าวนอกนานั่นแหละบ้านข้าวนอกนา ห้องรับแขกก็ มองเห็นวิวข้างหลังตรงนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ไป เย็นจังเลยกับพี่น้องข้าวนอกนาจะไปอ่ะ ที่ center เล็กๆใกล้ๆบ้านนี่แหละ center เล็กๆใกล้ๆบ้านไปซื้อ <laughs> อีกแล้วค่ะพี่น้อง คนถ้าอายุมากแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ไปซื้อน้ำยาย้อมผมค่ะพี่น้องมันหมดค่ะ ไปกันค่ะพี่น้องไปขึ้น metro ตรงโน้นกันค่ะ ไปขึ้น metro อีก ข้างหน้าอพาร์ตเมนต์นู่นแหละเดินไป อันนี้มันเป็นข้างหลังแต่บ้านที่เนเธอร์แลนด์อ่ะ ห้องรับแขกมันอยู่ข้างหลังนะคะ พี่น้องหลังบ้านนะ นี่แหละค่ะ เข้ามาในร้านขายเสื้อผ้าค่ะพี่น้อง ข้าวนอกนาอยากดูเอ่ออยากไปเลือกถุงมือค่ะพี่น้องสำหรับขี่จักรยานถุงมือแบบหนาๆ สำหรับกันน้ำแล้วก็กันหนาว แล้วเอ่อ เป็นหนังก็ได้ค่ะพี่น้องแบบเป็นหนังก็ได้มันจะได้ มันจะได้กันหนาวดีค่ะพี่น้องต้องซื้อใหม่แล้วค่ะ เอ่อ ถุงมือสำหรับขี่จักรยานค่ะพี่น้องไปเราไปดูกันค่ะพี่น้อง เอ่อข้าวนอกนาหวังว่าคงจะเจอไปหาดู <laughs> ถุงมือได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะข้าวนอกนาเอาอย่างนี้ แต่ไซส์ S นี่เลือกเรียบร้อยแล้วใส่ขี่จักรยานค่ะพี่น้อง แบบเป็นหนังก็มีแหละ เป็นหนังก็มี แต่เอาอย่างนี้ดีกว่า เป็นหนังเดี๋ยวมันไม่นั่นน่ะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหนังนี่มันไม่มันไม่อุ่นอ่ะพี่น้อง ต้องเอาอย่างนี้ดีกว่านี่แหละ เอาไปอย่างนี้ ได้มาแล้ว นี่ คนเยอะมากเลยค่ะพี่น้องใน center ใกล้ๆบ้านนี่แหละ แต่มันก็ใหญ่อยู่นะ แต่ก็ คล้ายๆว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ ไม่ใช่มะรืนนี้วันอังคารวันที่ห้า เป็น อะไรอ่ะพิเศษสำหรับของขวัญให้เด็กๆกับพี่น้องที่เนเธอร์แลนด์อ่ะซินก็เรียกซินเตอร์คลาสคล้ายๆซันตาคลอสนั่นแหละค่ะ แต่ซินอ่า ที่เนเธอร์แลนด์เขาเรียกซินเตอร์คลาสวันที่ห้าก็จะให้ของขวัญเด็กๆเด็กเล็กๆอะค่ะพี่น้องค่ะเขาพ่อแม่ก็เลยต้องมาซื้อของขวัญคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เขาก็มาซื้อของขวัญกันแหละพี่น้องให้ลูกหลานค่ะพี่น้องค่ะดูร้านขายน้ำหอม นี่แหละค่ะ เราเดินกันไปที่ร้าน เอส แอนด์ เอ็ม แล้วก็ร้านอ่ะขายอะไรอ่ะที่ ย้อมผมค่ะพี่น้องน้ำยาย้อมผมเดินกันไปกับข้าวนอกนาค่ะพี่น้องค่ะ ร้านโค้ทร้านรองเท้า รองเท้าแบบ อุ่นๆใส่สำหรับหน้าหนาวค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละ มันจะได้ไม่เย็นเท้า แต่ข้าวนอกนามีแล้วค่ะพี่น้อง นี่ดูของข้าวนอกนาที่ข้าวนอกนาใส่มา นี่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ของข้าวนอกนาอุ่นเกือบถึงเข่าค่ะ นี่เลยค่ะรองเท้าอุ่นๆ คอลเลกชันหน้าหนาวนี้ก็สวยนะพี่น้องรองเท้าหน้าหนาวเนาะ คู่ละสองร้อย สองร้อยเก้ายูโร ใส่แล้วอุ่นค่ะพี่น้อง นี่ก็สวย นี่มีหนังอยู่ข้างในอุ่น คู่ละสองร้อยกว่าทั้งนั้นเลยค่ะ ยี่ห้ออะไร อืม สวยนะ อุ่นมากเลย รองเท้ารองเท้าบูทหน้าหนาวของทอมมี่ค่ะพี่น้องค่ะ ร้านขายรองเท้าเขาก็มีทุกยี่ห้อเนาะ เดี๋ยวเดือนเดือนมกราเขาลดราคาค่ะพี่น้อง มกราเขาลดราคานะรองเท้าเนี่ย หลังจากปีใหม่ไปแล้วอะค่ะพี่น้องค่ะ เยอะแยะ อันนี้ก็สวยมากค่ะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นหนังแท้เลยค่ะ นี่อุ่นสำหรับหน้าหนาวค่ะพี่น้อง มันมีสองสี สองร้อยเก้ายูโรค่ะ ก็บอกก็ลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่สีน้ำตาลค่ะ มีสองสี รองเท้านี้มาจากสเปน สวยอ่ะพี่น้องรองเท้านี้ สองร้อยเก้ายูโรค่ะ ก็ไปดูร้าน เอส แอนด์ เอ็ม หน่อยนึงค่ะพี่น้อง เผื่อจะได้ถุงมืออีกสักอัน เข้าไปดูเดินดูก็มีเครื่องสำหรับในบ้านอะไรอ่ะ พวกหมอน พวกผ้าปูที่นอน แล้วก็พวกอ่าพวกจาน พวกอะไรก็มีค่ะ สวยนะ เข้าไปดูเครื่องครัวของเขาจานแก้วสวยนะพี่น้อง ลายสีแดง ในร้าน เอส แอนด์ เอ็ม เครื่องครัว <laughs> ถึงแล้วร้านน้ำยาย้อมผม เข้าไปดู <laughs> น้ำยาย้อมผมค่ะ เดี๋ยวก่อนสเปรย์ก็หน่อย โซฮัม
What? What is that cow nog na?
ฮัม <laughs> ขาหมูค่ะ
Oh.
ขาหมู ขาหมูใส่โอเว่น
Oh, very good cook.
ขาหมูมาจากโอเว่นค่ะ
Can uh, can cook everything. Huh?
<laughs> Nog klein beetje.
Yes. Little bit.
Zo. ขาทั้งขาเลยค่ะ อาหารมื้อค่ำของพี่บ่าวค่ะพี่น้องค่ะ อ่ามันบดใส่บรอกโคลีเขาชอบค่ะ มีประโยชน์นะทีเนี้ย มันบดใส่บรอกโคลีแล้วก็มัส mosterd อ่าซอสค่ะ ใส่ honing ออกจะหวานหวานแล้วก็ ham ham ที่เมื่อกี้ที่ออกจาก oven นั่นแหละ หั่นใหญ่มากเลยค่ะพี่น้อง ข้าวนอกนาไม่ทานหรอกทานตอนบ่ายแล้วค่ะ ทานตอนบ่ายแล้วทานข้าวกับปลาทอดเมื่อวานอร่อยค่ะ ข้าวนอกนาไม่ค่อยชอบของอย่างนี้หรอก แต่บ่าวก็กินได้ทุกวันค่ะของอย่างนี้ค่ะ พี่น้องนี่แหละ มื้อค่ำวันอาทิตย์ ham ใหญ่มากเลยหนึ่งกิโล แล้วก็ซอสนี้ก็อร่อยเข้ากันเข้ากันแล้วก็มันบด กับบรอกโคลีนี่เข้ากันเลย Eet smakelijk.
Ja, eindelijk.
<laughs>
<laughs> Ik heb honger.
Ja ทานให้อร่อยนะคะ
Broccoli eerst.
อือฮึ
Mm. Niet verkeerd.
Is goed.
Goed hoor.
โอเค <laughs> นั่งทานที่โซฟาเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ
En dit moet met saus.
Ja, dat klopt. Is zo lekker toch?
Maar groot stuk. Weet ik niet, dat mijn mond is groot genoeg.
โอ้
Mm. Hm.
<laughs>
Mm.
Ik denk wel lekker. อร่อยไหมครับ
Aroy, aroy kap.
อร่อยครับ โอเค mooi.
Saus ook lekker.
อืม ซอส ซอสมัสตาร์ด honing นั้นอร่อยออกหวานหวานค่ะ
Very good dit, this weekend.
<laughs> ไปเซ็นทรัลใกล้บ้านมาค่ะ ไปเมืองใกล้บ้านมาได้ ได้นี้ค่ะพี่น้องก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็ได้อ่ะ ที่ย้อมผม ย้อมผมพรุ่งนี้ย้อมผมสองอันเขาขาย ขายหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ พี่น้องค่ะ ขายหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วก็ได้ ได้อันนี้มา โอ้ย ถุงมือสำหรับขี่จักรยาน ไซส์ S ดีมากเลย อุ่นกับพี่น้องค่ะ ชอบมากเลยถุงมือนี้ กันฝนด้วย นี่ข้างหน้าข้างหลัง นี่ข้างหน้า กันฝนด้วย กันน้ำฝนค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะวันนี้วันอาทิตย์ ก็ทำโน่นทำนี่ กลับมาถึงก็ใส่ <laughs> ใส่ขาหมูหนึ่งกิโลใน oven ค่ะ ต้องหนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะพี่บ่าวก็นั่งกินอยู่ นั้น Khawnorkna ก็ ขอจบคลิป คลิปวัน วัน วัน อาทิตย์เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุก กดติดตามกำลังใจแล้วก็ดูแลสุขภาพนะพี่น้อง เข้าหน้าหนาว ทุกทุกท่านนั่นแหละค่ะ ทั่วโลกนั่นแหละ ทั้งที่เนเธอร์แลนด์ทั่วโลกเมืองไทยก็หนาวนะคะพี่น้องขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกด ติดตามให้ช่อง Khawnorkna Netherlands ด้วยนะคะพี่น้อง อย่าลืมนะ กด <laughs> ไลค์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>